สวัสดีค่ะ มีใครจะอยู่บ้างไหมล่ะ สวัสดีค่ะ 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 มาแล้ว มาแล้ว นักเรียนหน้าห้องของเรา <laughs> สวัสดีค่ะ เพลงว่าอะไรนะ ฮัลโหล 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 งำงำงำ ไฮแวะมาทักทายไฮคิดถึงจังเลย เกือบแก้วเกือบหล่นแก้วเกือบหล่น แก้วเกือบหล่น อะไรใครแจกยิ้มแป้น พี่สาวทำไงคะ พี่สาวคิดถึง อุ้ยมันข้นมากเลยอ่ะ มันเป็น plant protein ค่ะ banana almond มามิกส่องเอ็กซีนะ เห็นคนบ่นคิดถึงเยอะ อะไรยังไม่ได้ส่องเลย มั่ว เดี๋ยวนี้แท็กเงียบเหงามาก เลย แท็กเงียบเหงาทุกคนอยู่ไหน หาไม่เจอ ดีค่ะพี่ยิ้มหวาน เป็นพี่ยิ้มหวานแล้วเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คิดถึงครับอยากว่าไปสเตทเลยอ๋อ ไม่เป็นไรนะ ค่อยเจอกันนะ ใครมา stage บ้าง ใครมา stage วัน 26งอแงนอกแท็กกันหมด จริงเหรอ แท็กด้วยสิ จะได้ไม่เหงา ทุกคนแอบชอบอยู่แอบเก่งเลย แอบทำไม ห้ามแอบ แอบแล้วจะเห็นได้ยังไง แอบตัดหน้าม้ามานิดนึงด้วยทุกคน เพราะเราคิดถึงผมหน้าม้า นมโอ๊ตยี่ห้อ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมถึงมาโฆษณาถึงที่นี่ เพราะว่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแบรนด์นี้มีอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไร โฆษณาสิ โฆษณาเร็ว กินใหญ่ กิน โปรตีนสมูทตี้ banana แอลมอนด์ค่ะ ลองซื้อมาลอง ครั้งแรก ที่เป็นขวดเหลืองๆเนี่ย ข้นมากเลย แต่ปกติ ไม่ค่อยชอบ นมแอลมอนด์เมื่อไหร่จะชอบนมโอ๊ตมากกว่า วันนี้ซื้อขนมปัง ไม่ใช่ขนมปัง ขนมปังปลามากินค่ะ กินเป็นข้าวเย็น มันอร่อยกินแล้วสวย โอเคกินแล้วสวยก็ได้ ถ้ากินแล้วสวยก็กินอะ ช็อกโกแลตอร่อย โอเค ขอบคุณค่ะ จะไปลองหานะคะ เพราะว่า แม่ไม่อยู่แล้วไง ไม่มีใคร บะหมี่หายหมดแล้ว ไม่มีคน พาหานมให้กินเลย <laughs> หยอกหยอก ทำไมไม่กินข้าว ไม่ใช่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ คืออย่างงี้ วันนี้กินขนมปัง อันเนี้ย ที่มันมีเป็นไทยากิ แต่ว่ามันเป็นแป้งแบบ เหมือนแป้งครัวซองอะไรอย่างงี้ปะ มันมีไส้ด้วยนะ อันเนี้ย อันนี้ไส้ผักโขม ผักโขมชีสนะ แล้วคือ กิน มันมีกินคนเดียว4ชิ้น กินคนเดียว4ชิ้นเลยนะ 4ชิ้นนะ ตอนแรกคิดว่าจะกินเล่นๆ เพราะว่าวันนี้ ไปซ้อมร้องเพลงมาค่ะ เอาผมมาปิดสิวก่อน วันนี้ไปซ้อมร้องเพลงมา แล้วก็หิวมาก หิวแบบ หิวมาก คือเริ่มซ้อมตั้งแต่6โมงใช่ป่ะ ไปหอตั้งแต่6โมง แล้วก็กว่าจะเสร็จก็เกือบ2ทุ่มเกือบ3ทุ่มเลย แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเย็น สี่เลยเหรอสี่เอง ทำไมอ่ะ กินหมดไปแล้ว ตั้งเยอะเหลืออีกแค่สองอันเอง ติดแบน เหลืออีกแค่สองอันเอง ทำไมอ่ะมันเยอะเหรอทุกคน มันก็เยอะอยู่แต่ว่ามันอร่อยมากทุกคนอร่อยมากจริง คือวันเนี้ย ปกติอาจจะชอบสั่งอยู่แล้วร้านเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้มหาลัย ใช่แล้วก็วันนี้ก็เลยสั่งที่หอแล้วก็ชวนเพื่อนๆสั่งด้วยเพื่อนๆ เพื่อนกินแล้วก็แบบ แบบน้องเจสั่งด้วยคนนึงใช่สั่งของคนแต่ว่ามามิงอะ แต่ว่าพอตอนมาก็ให้แบบแบ่งกันกินกันชิมแล้วแบบทุกคนแบบอร่อยมากอร่อยมากอย่างงี้ มันอร่อย อันนี้มีไส้ด้วยไส้ ผักขม กินแล้วจะติดฟันไหมอะกินแล้วจะมีผักติดฟันไหม ไม่ใช่ คืออย่างนี้คือ ถ้ามันสั่งน้อยอ่ะ มันไม่คุ้มค่าส่งไง ขอเปิดเลือกเพลงแป๊บหนึ่ง เน็ตเป็นไรอ่ะ ก็ไม่คุ้มค่าส่งก็เลย สั่งอะไรสี่อัน ใช่ค่ะก็เลย ตอนแรกคิดว่าจะกินเล่นๆ แต่ กินไปกินมารู้สึกว่า น่าจะกินจนเป็นอิ่มได้ก็เลยคิดว่าจะไม่กิน <laughs> ก็เลยคิดว่าจะไม่กินอะไรแล้วค่ะทุกคน ทุกคนว่าไงทุกคนว่าโอเคไหม เราก็กิน โปรตีนอีกขวดหนึ่งนะทุกคนว่าพอปะ นี่ว่าพอนะไม่ต้องกินแล้วแหละใช่ไหม แต่มันก็หกนิดนึงอะ พาฟเฟอร์อร่อยมากเลยแล้ว ลองแล้ววันนี้ลองไปแล้วกินไปแล้วหนึ่งชิ้น หกเหรอ ก็ไม่ได้จะเล่นกล้ามค่ะ แต่ว่า คือรู้สึกว่า มันกินแล้วมันจะอิ่มไง โปรตีน <laughs> กินแล้วมันจะอิ่ม แล้วมันจะได้แบบดูแบบ มีสารอาหารนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้จะเล่นกล้ามเนาะ แต่กล้ามมันมีเองไม่เกี่ยว โอ้มีโค้ดส่วนลดด้วยเหรอ อ๋อ โค้ดคุ้นๆ ดึกแล้วกัน ใช่ แก้มกลมแล้วเหรอ ใบขับขี่มีหมีแพนด้าไหม มีค่ะ ครั้งนี้ไปต่อใบขับขี่ที่เชียงใหม่ แต่ตอนสอบไปที่ลำพูน แต่ว่าครั้งนี้ จองคิวได้ที่เชียงใหม่ก็เลยไปที่เชียงใหม่ ใช่ แล้วก็ คือ <laughs> โมไม่อยากเล่าเลยอ่ะ อายนิดนึง เดี๋ยวคนหมั่นไส้ไม่กล้าเล่า <laughs> ไปต่อกับลูกเกดแล้ว โอ้ คือเพิ่งรู้ว่า ไปต่อใบขับขี่วันเดียวกับลูกเกดเลยอะ งงมาก บังเอิญมาก แบบ วันก็มีตั้งเยอะ แต่ว่า บังเอิญมากไปต่อวันเดียวกัน แต่ว่าคนละที่นะคะ เล่าเลยเราหมั่นไส้ นิสัยไม่ดี ไม่ มันไม่ใช่อะไร ก็คือแบบ เราก็กะว่า <laughs> ไม่เอาอะ ตลก ดาราสาว เอ้ย ดาราสาวอยู่ เอางี้ดาราสาวอยู่ หมายให้เลยได้ไหม ได้ หมายให้เลยได้ คืองี้ คือแบบ ก็ดาราสาวนิดนึง เพราะว่า ไม่ต้องเล่าก็หมั่นไส้ นิสัยไม่ดี ก็คือเราไปทำใบขับขี่ใช่ไหม อะไรเงี้ย เราก็ต้องแต่งหน้าหน่อยถูกปะ มันก็ต้องสวยหน่อยถูกไหม มันต้องสวยหน่อยถูกไหม แบบไปทำบัตรอะ ก็สวยหน่อย ก็แต่งหน้า แล้วก็ มันก็จะมีตรงที่แบบ กินตรงปากซีดแล้ว คือมันจะมีตรงที่ต้องไปแบบว่าติดต่อใช่ไหมอะไรเคาน์เตอร์อะไรเงี้ย แล้วมันจะต้อง เหมือนพอเขาก็จะเรียกชื่อปุ๊บอะไรอย่างงี้แล้วก็จะต้อง มีไฟให้ดูใช่ไหม มีไฟแบบไฟเขียวแดงเหลืองอ่ะ ใช่เขาก็จะขึ้นมาแล้วก็ กระพริบกระพริบแล้วก็ให้เราพูดตาม แสงพูดตามไฟ แบบสี แดงเขียวเขียวแดงแดงเหลืองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็โอเคแบบ เพราะแบบตื่นเต้นนิดนึงก็พยายามตั้งสมาธิเพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอาจ จะแบบว่า สติหลุดได้ง่ายก็เลยพยายามแบบว่าตั้งใจอ่ะมองไฟแดงเขียวอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขียวเขียวอะไรอย่างงี้ เสร็จแล้วปุ๊บว่าเราพยายามตั้งสมาธิอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแบบ แล้วพี่เจ้าหน้าที่เขาแบบ เหมือนแบบว่ามองเราอะ มองแล้วก็เหมือนแบบคุยกับเจ้าหน้าที่ข้างๆว่าแบบ <laughs> น้องน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ <laughs> ไม่อยากเล่าเลย คนหมั่นไส้แล้วไม่เล่าแล้ว <laughs> แบบ ออกจากจอก่อนอายแล้วว่าน้อง น้องน่ารักมากแบบว่าคือเขาก็นั่งอยู่แล้วก็ยืนใช่ไหมเราคือเราแบบ คือไฟมันคืออยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ใช่ป่ะเราก็มองโอเคเขียวเขียวแล้วก็ คือรู้สึกว่าทำไมเขียวซ้ำหลายรอบอย่างแบบเขียวเขียวเขียวเยอะมากเหมือนแบบ เขาแบบ เหมือนเขาแบบมองอยู่มองอยู่มองหน้าอยู่นั่นเลยอะ เขาแบบ เอาแบบ น้องแบบน่ารักมากทำไมน่ารักจังสวยมาก สวยมากเหมือนดาราเหมือนดาราเลยอะอย่างเงี้ย <laughs> ออกนอกกล้องออกเพราะว่าเขิน เพราะว่าอาย นั่นแหละแค่นั้นแหละ ใช่ก็แบบแบบ ก็เลยแบบ ขอบคุณค่ะอะไรอย่างงี้แบบคือเราก็กำลังเข้าใจไหมเราก็กำลังตั้งสมาธิอยู่กับไฟไงเรากำลังตั้งใจดู เออ ใช่เราก็แบบ เขินเลยอ่ะ ใช่ก็แบบ คือมันแต่งหน้าไงแบบคนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเออ ใช่ เดี๋ยวขอปิดประตูนี้เนี่ยนะคะแอร์ออก ใช่ทุกคนก็ไม่ต้องผ่านไส้เยอะมันเป็นเพราะมันสวยเพราะแบบแต่งหน้าไง อะไรอย่างนี้ ใช่แต่ตอนไปถ่ายอ่ะคือแบบ เสียใจมากถ่ายออกมาแบบหน้ามันตลกมากเลยแบบไม่สวยอ่ะ คือแบบ มันไม่สวยเลยถ่ายออกมาหน้าตลกมากเลยอ่ะ แบบ คือเพราะว่า ก่อนหน้านี้เพิ่งไปทำบัตรประชาชนมาทุกคนแล้วก็แบบ ว่า เพิ่งไปทำบัตรประชาชนมาแล้วก็ คือตั้งใจว่าจะไม่ยิ้ม ตอนแบบทางที่ไปแบบทำบัตรประชาชนตั้งใจว่าจะไม่ยิ้ม ก็เลยแบบ แต่พอไปถึงปุ๊บอะ ยิ้มได้นะคะยิ้มอมยิ้มได้นะคะไอเราก็ยิ้มไงคือแบบ เหมือนแบบว่าเขาบอก เป็นแบบเป็นเด็กดีไงเชื่อฟังเขาบอกว่าให้อมยิ้มยิ้มแล้วก็ยิ้ม แล้วก็อมยิ้มอันนี้คือของบัตรประชาชนนะคะแล้วก็อมยิ้ม แล้วพอออกมาปุ๊บก็คือแบบ คือมันดูแบบหน้าอ้วนมากเลยอะมันแบบแก้มมันขึ้นอะแบบ เงี้ย ก็เลยคิดว่าตั้งใจว่าโอเคเดี๋ยวไปทำบัตรใบขับขี่เดี๋ยวจะไม่ยิ้ม เดี๋ยวจะไม่ยิ้มอะ เดี๋ยวจะทำหน้านิ่งๆหน่อยจะแบบสวยๆนิ่งๆสุดท้ายออกมาหน้า เหมือนหน้าโกรธใครงงมากหน้าแบบ หน้า แบบหน้าตลกมากอะ <laughs> อ๋อเขาให้อมยิ้ม เขาให้ลูกอมเหรอให้อมยิ้ม ใช่เขาให้อมยิ้มเราก็เลยแล้วก็อมยิ้มไง แล้ว <laughs> ออกมาก็คือ หน้าเหมือนหน้าโกรธอ่ะ ใช่ ประมาณนั้นแต่ว่าคือแบบ อันที่ไปทำที่เชียงใหม่คือแบบว่า เหมือนคนเยอะมากอะไรอย่างงี้แล้วพอไปถ่ายปุ๊บเหมือนแบบเขาก็รีบๆเหมือนแบบว่า คือถ้าทุกคนสังเกตดูอะ คือหัวหนูแบบ คือรูปแบบเราแบบยังไม่ได้อยู่ center เลยอะคือหน้ายังไม่กลางเลยยังแบบเหมือนแบบ เอียงอย่างนี้อยู่เลยอะ แต่ว่าเขาก็ดูรีบๆอะไรเงี้ยแบบดูไม่ค่อย จัดแจงเท่าไหร่แบบไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าขยับนี้นิดนึงนะคะนี่นิดนึง แต่ตอนที่ไปทำของลำพูนอะแบบ เหมือนจะได้ถ่าย2รอบด้วยนะ หรือรอบเดียวมั้งไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละ แต่รู้สึกว่าแบบพอคนเยอะแล้วเขาก็รันคิวเร็วด้วยเขาก็ต้องรีบๆถ่ายอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบเหมือนรีบนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ <laughs> ใช่นั่นแหละทุกคน เล็บชีเลือดเหมือนเดิม มันยาวแล้วอ่ะ ยาวแล้ว แต่ว่า ร้านนี้ทำดีมากแบบว่า ไม่หลุดไม่ลอกไม่แบบ คือสีแบบสวยติดทนมากคือทำคนละร้านกับรอบแรกเพราะแบบแงะเองก็แงะไม่ออก ใช่ <laughs> แม่เจ้า ไม่หลุดเลยทนมากจริง ติดทนมาก ปกติมันจะแบบแกะๆได้แต่เนี่ยแกะไม่ออก แต่งเป็นพี่สาวชุดดำโอ้โหไม่น่าได้ คือเราอ่ะก็เตรียมพร้อมอ่ะ แบบว่าคือเขาเขียนมาว่า ต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวรองเท้า หุ้มส้นอะไรเขาเรียกว่ารองเท้าหุ้มเท้าหุ้มส้นอะ แบบชุดสุภาพอะไรเงี้ย เสื้อแขนยาวอะไรเงี้ยเราก็ใส่หาเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอะไรเงี้ยไป พอไปถึงแบบ ไม่เห็นจะมีใครต้องใส่ไม่เห็นมีใครใส่เสื้อแขนยาวเลยแบบเนี้ยก็เลยแบบ งงนิดนึง ทุกคนก็ดูแต่งตัวได้แบบ ว่าเสื้อยืดก็มีแบบแขนเนี้ยใช่ แต่เขาอาจจะมีเสื้อคลุมมั้งไม่รู้ ใช่ ใช่ OOTD เหรอ ใส่อะไรไปก็ได้นะเอาจริง คือเราก็แบบ เป็นเด็กดีไง เชื่อฟัง เห็นเขาเขียนมาเราก็แบบ ทำตามที่ไหนได้ไปถึงเอ้า ชิลเลยแต่ละคนชิลเลย เสื้อยงเสื้อยืดรองเท้าแตะชิลเลย <laughs> อะไรติดเสื้อ มันต่อไปเขาขี่แบบ5 ปีไงไม่ได้ทำ2 ปีมันเลยชิล หรอ แต่เขาก็เขียนมาในระบบไง ระบบที่ต่อ5 ปีเขาก็เขียน ใช่ <laughs> เสื้อยืดจอยเหรอ เคยไปเจอคนใส่ชุดบอลไปทำโดนให้กับว่าโอ้ ก็ดีแล้วก็แต่งตัวสุภาพเดี๋ยวละ หาไม่รู้อ่ะ เครื่องตัวเรียบร้อยพอ <laughs> นั่นแหละ โอ้ กินหกเลยซ้ำ ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ กลับมาเรียนแล้วไปเรียนแล้ว แจกอาหารมด เฮ้ อยากจะดูดฝุ่นอยู่ อยากจะดูดฝุ่นอยู่ renovate ตึกเสร็จแล้วเหรอ ใช่ตึกเรียน renovate เสร็จแล้ว ไปเรียนได้แล้ว แล้วก็ พรุ่งนี้มี present ด้วยแหละทุกคน ไม่มี present ด้วย แล้วก็ต้อง แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวก็คืนนี้ค่ะ แต่คืนนี้จะทำ present เพราะว่า แวะมาไลฟ์ก่อน เดี๋ยว วันนี้จะอยู่ไม่นาน เดี๋ยวก็ไปแล้วค่ะ เพราะว่า <laughs> ต้องไปทำ present งาน ทำได้วันนี้ทำได้ ไม่นานเท่ากับเนี่ยเดี๋ยวไปแล้ว จริง เดี๋ยว 25แล้วกัน หมายถึง ตอนนี้ไลฟ์มา 23 นาทีใช่ไหม เดี๋ยวครบ 25 นาทีไปแล้ว กินอะไรดูน่ากินจัง ขนมปัง ปลา ไทยากิ ที่เป็นเนื้อครัวซองค่ะ ไม่ไหม้นิดนึง เพราะว่าเริ่มอิ่มแล้วอะ เพราะว่ากินไปหลายอันแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าน้ำมันทำให้อิ่มด้วย อ๋อ โอ้โห ถึงวันที่25เลยเหรอ อาจจะไม่ได้ อาจจะยัง <laughs> หยุดยาวเห็นมันมีทำกิจกรรมเพียบเลยไปมาเล่าไหม ได้เลย ได้ไปปักผ้าด้วย ได้ลองกินชิโอปังยังชอบปะ ขนมปังเกลือใช่ไหมคะ ใกล้จะ25แล้วอะ ไว้ว่างเรามาอวดอยากเห็นได้เลย เดี๋ยวแวะมาไลฟ์อีกค่ะ แต่ว่าคือจริงๆวันนี้ <laughs> ต้องรีบทำ present อยู่แต่ว่า แอบซนนิดนึง ก็เลยมาไลฟ์ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ present ชอบอันที่วาดรูปสีน้ำธรรมชาติ ใช่ ได้วาดรูปสีน้ำเยอะเลย ว่า enjoy มาก แอบอู้ทุก 25แล้ว มันเร็วมากทุกคน <gasps> มาเล่าเรื่องให้เหมือนใจเลยไม่ใช่ ไม่เล่าแล้วคราวหน้าไม่เล่าแล้ว <laughs> แอบซนเหรอนึกว่าแอบคิดถึง เจอกัน stage นะคิดถึงมาเจอกันครับ ก็แอบคิดถึงไงแอบสน ไว้คุยกันใหม่นะคิดถึงคิดถึงงับ โอ้ ไปแล้ว26แล้ว <laughs> เจอกันวันที่26นะคะ26นี้ก็คือวันเสาร์นี้มี stage ใครมาก็เจอกันนะ เจอกันเจอกัน บ๊ายบายพี่เซนล่าลือถอนคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายไว้คุยกันใหม่ ก็ไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วไว้เจอกัน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วนะ